ก็มีคำถามครับว่า เรื่องของสุขภาพทางเพศของผู้หญิงเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆเลยสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์นะครับ เพราะผู้หญิงชอบนึกว่าเรื่องสุขภาพทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้หญิงบางคนซึ่งสนใจเรื่องนี้มากเกินกว่าเหตุแต่เราทราบไหมครับว่าผู้หญิงหลังคลอดบุตรช่องคลอดจะแห้ง ระบบฮอร์โมนต่างๆจะลดลงยิ่งช่วงในวัยใกล้หมดประจำเดือนระบบฮอร์โมนการเจริญพันธุ์ระบบฮอร์โมนเพศผู้หญิงหายไปเลยทำให้อารมณ์ว้าวุ่นอารมณ์ฉุนเฉียวขณะเดียวกันผนังช่องคลอดก็แห้งไอจามกั้นปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะเล็ดปัสสาวะลาดนะครับอีตัวช่องคลอดไม่กระชับไม่หนานุ่มชุ่มชื้นน้ำหล่อลื่นไม่มี แต่คุณทราบใช่ไหมครับว่าสามีคุณยังรักคุณอยู่สามีคุณอยากจะมีกิจกรรมแห่งความรักนั้นกับคุณแต่คุณพร้อมหรือเปล่าที่จะมีเขาถ้าคุณไม่พร้อมอะไรมันจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะพยายามบ่ายเบี่ยงอะไรต่างๆและเกิดปัญหาต่างๆครอบครัวตามมาบางครั้งบางคราเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวไม่น่าจะต้องไปปรึกษากับใครเพราะว่าถึงเวลามีลูกให้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แต่ท่านทราบไหมครับว่าถ้าท่านปรับสมดุลสุขภาพทางเพศผู้หญิงกลับมาช่องคลอดท่านหนานุ่มชุ่มชื้นมีน้ำหล่อลื่นที่ดีมันป้องกันการติดเชื้อด้วยนะครับมันทำให้กระเพาะปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้นและเมื่อถึงเวลานั้นที่จะมีความสุขกับคนที่คุณรักคุณสามารถมีความสุขได้ทุกเวลาที่คุณรักกันและเขาก็มีความสุขกับคุณมันเป็นการแสดงความรักเมื่อมีการแสดงความรักผู้หญิงก็จะมีความสุขอันนี้ขณะเดียวกันผู้หญิงต้องทราบครับ เวลาคุณฮอร์โมนตกคุณซึมเศร้าคุณเหงาหงอยคุณไม่สนใจเรื่องแบบนั้นเลย แต่ถ้าเราปรับสมดุลฮอร์โมนให้ได้ไม่ว่าจะปรับโดยการใช้ฮอร์โมนธรรมชาติไม่ว่าการปรับสารอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิตหรือแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกต้อง คุณจะกลับมาเป็นผู้หญิงที่แสนดีคนนั้นแสนสวยคนนั้นกระฉับกระเฉงคนนั้นและมีครอบครัวที่น่ารักมีสามีที่อบอุ่นที่จะกลับมาตามเวลาเพื่อจะมาแสดงความรักกับคุณ ดีไหมครับถ้าเกิดดีเราเริ่มต้นวันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับติดตามเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Instagram และก็ Facebook นะครับ